สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในสิ่งที่ไม่มีใครบอก ผมเชื่อว่าไม่น่ามีช่องไหนบอกด้วยซ้ำนะ โอเค ก็คือเทคนิคในการไต่แรงค์เนี่ยจริงๆเนี่ยปกติผมก็จะลงอยู่แล้วนะว่าอีเวนต์นี้เล่นแบบนี้ อันนี้เล่นแบบนี้ทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้คลิปนี้ผมจะมาแบบแหวกแนวเลยก็คือเรียกง่ายๆว่าจะมาบอกบางสิ่งบางอย่างก็คือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับ แต่ว่าทีนี้มันจะติดกับตรงที่ว่า บางอีเวนต์เนี่ยมันไม่มีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราจะไม่นับนะครับ แต่ผมจะบอกสำหรับอีเวนต์ที่แบบอย่างเงี้ยนับเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เนี่ยมันมีสิ่งนี้และไม่มีใครบอก และเชื่อว่าไม่น่ามีใครบอกด้วย มันต้องสังเกต อันนี้ผมสังเกตเจอเองนะครับ แต่เนื่องจากผมรู้เพราะว่ามี2 ID ดังนั้นก็เลยเห็น อย่างแรกผมอยากให้เห็นก่อน อันนี้ผมจะใช้เป็นตัวโคบี้นะครับ เพราะว่าจะได้เห็นภาพตรงกันนะ อันนี้เวลมัน 99 แล้ว เคลียร์นะ ทีนี้ผมจะทำการอัพโคบี้ให้เป็นเวล 100 ก่อน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอยากให้เห็นถึงเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ เปอร์เซ็นต์ตัวโคบี้ตอนนี้ได้อยู่ที่ 20 เคลียร์นะ 20 นะ อีเวนต์เนี่ยการไต่แบบสบายมากที่สุดอยู่ที่คุณได้เปอร์เซ็นต์เยอะหรือน้อยนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งเช่นเวลาจบ 1 เกมเนี่ย อย่างอันนี้เป็น ID ก่อนนะ ผมจะได้มองให้เห็นภาพนะครับ ID เนี้ยอยู่ที่ 140 นะครับ ชนะ 1 เกมอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 นะครับ แต่ ID หลักผมเนี่ยอยู่ 180 นะครับ พอ 180 เนี่ย 1 เกมมันจะจบอยู่ที่ประมาณ 16,000 มันต่างกัน 2,000 3,000 เลยนะ ลองคิดว่าถ้า 10 เกมเนี่ยมันล่อไป 2-3 หมื่นเลยนะ เหมือนเราเล่นฟรีไป 1 เกมอะเคลียร์นะ ดังนั้นการไต่แรงค์มันเลยอาจจะง่ายกว่า อย่างบางคนแบบตรงนี้มีแค่ 60 ก็โอ้โห 60 คือผมเล่น 1 เกมเท่ากับคุณเล่นอยู่ 2 เกมอะเห็นไหมอัตรามันต่างกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะว่าเป็นยังไง ผมต้องมาที่ตัวโคบี้แล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าเหลือเวล 99 นะครับ อันนี้ผมจะทำการอัพให้เป็นเวล 100 และจะทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนยังไง อัพแล้วโอเคจบ ทีนี้กลับไปดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็น ID รองนะ ต้องย้ำให้ชัดก่อนนะ กลับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยัง 25 แล้วเห็นป่ะ จาก 20 เป็น 25 แล้ว เคลียร์ป่ะ งั้นหมายความว่าไอตัวละครพวกนี้ นี่สมมติเป็นชิริว เป็นน้องอุนติ เห็นไหมว่ามันอยู่ที่ 30 เอ้ย30% ป่ะ อ่ะ 30% แต่ว่าถ้าเราอัพเป็นฮาคุบะเป็นเวล 80 มันก็จะเป็น 30 ด้วยเหมือนกัน เคลียร์ไหมหมายความว่ายิ่งคุณมีตัวละคร 100 เยอะแค่ไหน เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย จะเยอะมากขึ้นไปด้วย เพราะว่าล่าสุดผมไปเห็นถ้าจำไม่ผิดนะ คนเล่นอยู่บูธ3เป็นตัว Legend เนี่ยในอีเวนต์2รอบที่แล้วครับ พอเป็นบูธ3เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดผมขอโทษด้วย ผมเห็นอยู่ 40% เฮ้ยแม่งโคตรเยอะเลยนะ คือปกติผมเห็น35% ก็เป็นตัว EX Well 100 อันเนี้ยที่ผมเคยเจอนะกับ ID ของตัวเอง แต่ 40% คือเป็น Legend ที่ boost 3ดังนั้นก็หมายความว่าถ้าคุณยิ่งมี boost 3เยอะแค่ไหนคือจริงๆไม่ต้อง boost 3อ่ะเอาแค่เวล100อ่ะตรงนี้มันก็เพิ่มแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการอัพเลเวลไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ เกือบถึงว่ะอ่ะ98ผมอยากจริงๆอยากให้เวล100ไงเพราะว่าเวล100มันจะได้สังเกตได้25อ่ะก็ยัง25เหมือนเดิมนะครับอ่ะก็น่าจะเป็นคำตอบเป็นประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าอันเนี้ยบางคนอาจจะโห20มา25เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวใจเย็นนะวัยรุ่น แล้วถ้า10ช่องอ่ะ <laughs> เคลียร์ป่ะ5เนี่ย10ช่องเนี่ยแม่งล่อไป50เลยนะถ้า8ช่องเนี่ย40เนี่ยจาก140เนี่ยเป็น180คุณคิดว่ามันน้อยเหรอ มันไม่น้อยแล้วนี่แหละมันเลยเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับสำหรับการไต่อีเวนต์ก็คือยิ่งมีเวลตัวละครเวล100ยิ่งเยอะแค่ไหน การไต่ rank จะง่ายมากขึ้นแล้วก็มีในส่วนของ ตัวละครใน ID ด้วยว่าคุณมีครบหรือเปล่าเพราะถ้ายิ่งมีครบมันก็จะยิ่งได้ มากขึ้นไปด้วยเช่นกันอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเนี่ยตัวละครงั้นเอาง่ายๆตรงๆสรุปดังนี้นะครับ1ตัวละครที่ยังไม่มีเนี่ย ถ้าคุณยิ่งมีเยอะแค่ไหนคุณก็จะได้เยอะมากขึ้นแค่นั้น2หลังจากมีแล้วอัพเป็นเวลขั้นแรกคือ5ดาวขั้นที่2คือ6ดาวนะครับเวล100ไม่มีผลนะครับผมไปดูจาก ID หลักแล้วก็คือ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นอะพออัพปุ๊บจาก20เป็น25เลยเคลียร์ไหมงั้นหมายความว่าเลเวลตัวละครไม่เกี่ยวเอาแค่ว่าดาวมันอัพขึ้นอะ แค่นี้พอละก็หมายความว่าอย่างไอเนี้ยอย่างตัวพุดดิ้งสมมุติถ้ามัน4ดาวนะครับถ้าเป็น5ดาวก็จะได้ 20% เหมือนกับตัวนี้เลย เคลียร์ไหม มันจะไล่เป็นระดับนะครับแต่ถ้า6ดาวก็จะเป็น25ฮาคุบะตัว legend นะครับคือมันไล่ครับ ถ้าตัว4ดาวจะได้สุดแค่25แต่ถ้าตัว legend จะได้อยู่ที่30เคลียร์ป่ะแต่ถ้าอีเวนต์ไหนที่สามารถใช้ตัว EX ได้ก็จะเป็น35แต่ว่าถ้าเป็นเวล100ก็จะ40หมายความว่าอันเนี้ยจะเพิ่มตามดาวที่มีครับ3ดาวก็เพิ่มอีก5งั้นหมายความว่าผมก็น่าจะเข้าใจถูกนะครับส่วนใครมีข้อมูลตรงนี้เอามาแชร์กันได้นะครับถือว่าเป็นข้อมูลความรู้สำหรับคนเล่นที่ต้องหากันเอง ละกันนะครับก็เป็นประมาณนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กันเนาะ